ร้อนกันไหมครับทุกคน ถ้าร้อนวันนี้ผมมี พัดลมไอน้ำรุ่นใหม่ล่าสุด ใช้งานง่ายพกสะดวก ไม่ต้องเสียบไฟ ใช้เสียบ ยู เอส บี เย็นแรง เติมน้ำก็ได้แล้วก็เติมน้ำแข็งก็ได้ถ้าอยากให้มันเย็นขึ้น เราก็จะได้ความเย็นฉ่ำขนาดนี้ คนที่ชอบหรือต้องไปทำงานข้างนอก outdoor ทำกิจกรรมข้างนอกแล้วมันไม่มีพัดลม มันไม่มีที่เสียบไฟใช้อันนี้เลย ยู เอส บี เสียบสาย power bank ก็ใช้ได้แล้ว ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ ข้างหลังก็จะเป็นสายเสียบ มีหูหิ้ว ตรงนี้ก็จะเติมน้ำได้ โอ้โห แอล อี ดี มีเปลี่ยนสีได้ ตรงนี้จะเป็นตัวพ่นน้ำ ตัวพ่นละออง พัดลมก็มีสามระดับ ระดับหนึ่ง หรือไม่ต้องเปิดก็ได้ อันนี้คือไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนะ ก็จะเป็นไอเย็นแบบได้ได้ยินเสียงใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเปิดพัดลมก็มีสามระดับ พัดลมก็จะปรับขึ้นลงได้ เป็นตัวช่วยที่ดีมาก เพราะว่าอากาศร้อนขึ้นแบบ ไม่รู้จะอยู่ยังไง เอาไว้กันเวลาที่ไฟดับ ไฟดับเราก็ยังไม่ร้อนนะ เพราะว่าเรามีพวก power bank อะ เราก็เสียบได้เลย แนะนำเลยครับ ต้องมีไว้ติดบ้าน ขอบคุณมากครับ กดที่ตะกร้าเลยนะครับ